ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลักนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม จนตอนนี้เรามีผู้ติดตามถึง สองแสน กว่า Subscribe แล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับท่านที่สนใจจะทำประกันนะครับ ตอนนี้อาจารย์เปิ้ลก็มีโปรนะครับ ท่านใดทำประกันชั้นหนึ่งนะครับ อาจารย์เปิ้ลก็จะดูดวงให้ฟรีนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ ประกันสุขภาพ ประกันรถยนต์ ประกันอัคคีนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่ากันไปนะ เอาละนะครับ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปเลยนะ แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีพิจิกนะฮะจะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระอังคาร เราจะเรียกว่าตนุนะครับ ดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเหตุว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงของเดือนนี้นะครับนะ เจอคู่มิตรก็เฮงนะ เจอคู่ศัตรูก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ มาจากเจ้าเรือนในราศีเมษ เราจะเรียกว่าภพอริ ที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจนะครับ สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเคนะครับ แน่นอนครับในช่วงเดือนนี้นะฮะ ตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีสิงห์ในวิชาโหราเราจะเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกรรมะ ก็แสดงว่าเราใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องงาน วิถีชีวิต การดำเนินชีวิต นะ ถ้ามีดาวดีตั้งรับเฮงแน่นอน แต่ถ้ามีดาวไม่ดีตั้งรับอันนี้ยุ่งเลยนะ มีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็ว่ากันไป แน่นอนครับการที่ตนุไปอยู่ในเรือนกรรมะนะครับ ก็ให้เรานะครับ มีความสนใจเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานมากขึ้น ก็อยู่ที่เราพัฒนาองค์กรอะไร พัฒนาทักษะหรือพัฒนาอะไรยังไงมันอยู่ที่ตัวเราเลยนะครับ เพราะอีกภพเรือนมาจากเจ้าเรือนอลิ อลินะครับ มาอยู่ในเรือนกรรมะเนี่ย ถ้ามองในมุมดีนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกคือการพัฒนาตนนะครับ การแก้ไขปัญหานะครับ การเรียนรู้ปัญหาอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับนะ ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเป็นในทักษะที่ดีนะ แต่ถ้าเป็นการกินีเนี่ย นะ เราจะเรียกว่าเราจะมีอุปสรรคขัดขวางในวิถีชีวิตเราเลย เขาเรียกว่าอลิมกรรมะ นะครับนะ ถูกเรื่องราวต่างๆเข้ามาทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น มีแต่ปัญหานะ มีดาวอะไรตั้งรับก็จะเป็นการบอกว่านั่นแหละมันมีปัญหาจากสิ่งนี้นะ สิ่งนู้นนะ อะไรก็ว่ากันไป แน่นอนครับ ถ้าเป็นการกินีบอกได้เลยว่าเหนื่อย นะ เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่เข้าไปข้องแวะเกี่ยวกับตัวเรา ข้องแวะกับวิถีชีวิตเรานะครับอันนี้ย่อมที่จะมีปัญหานะก็ถ้าเป็นการกินีอันนี้ยุ่งๆเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับได้ไพ่นะครับนะคงคานะไพ่คงคาเนี่ยเป็นไพ่ของผู้ให้นะครับนะเป็นไพ่ของผู้ให้เอาละส่วนหนึ่ง นะถ้าเกี่ยวเรื่องของงานนะครับที่ดี ที่ไม่สัมพันธ์การกินนะคือตัวเราเองเนี่ยทำอะไรทำสุดตัวนะแล้วก็สามารถที่จะยอมรับนู่นนี่นั่นอะไรได้ทุกอย่างนะเปรียบเสมือนตัวเราเนี่ยเป็นที่รองรับอารมณ์นะครับหรือรองรับทุกสิ่งทุกอย่างงานของคุณก็จะสามารถประสบผลสำเร็จได้เพราะเราเข้าไปในลักษณะที่ว่าเป็นผู้ให้นะครับทุกคนก็มีอะไรก็สามารถพูดอะไรได้เต็มที่นะครับแต่เราจะอึดอัดเราหรือเปล่ามันอยู่ที่ตัวเรานะเพราะว่าจริตบางคนไม่เหมือนกันนะถ้าจริตของเราเนี่ยไปในทาง ไม่ยึดมั่นปล่อยวางนะเป็นผู้ให้นะด้วยใจบริสุทธิ์โอเคอันเนี้ยถือว่าดีนะแต่ถ้าเกิดว่าใจเรามันไม่ใช่อย่างนั้นนะใจเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นฉันเสมอทำไมต้องเป็นเราเสมอ อะไรประมาณนี้มาก็จะมีปัญหานะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนอลิพออลิมาอยู่ในเรือนของวิถีชีวิตแล้วได้พระแม่คงคามันเหมือนเป็นภาระจำยอม นะบางสิ่งบางอย่างมันต้องทำทั้งทั้งที่ตั้งใจก็ไม่ตั้งใจ นะมันก็ต้องโดนนะครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันพระแม่คงคาเนี่ยเป็นแม่น้ำนะครับอันดับหนึ่ง ของอินเดียนะครับตามความเชื่อเนี่ยนะครับใครจะเป็นอะไรยังไงก็จะใช้แม่น้ำเนี่ยเป็นสื่อนะครับก็เลยส่งผลให้นะอยู่ในภาวะจำยอมนะครับในบางสิ่งบางอย่างนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับนะอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราอึดอัดหรืออะไรก็บอกคนอื่นบ้างนะครับจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับบางทีในเรื่องของยศในเรื่องของเกียรติในเรื่องของ อะไรก็สุดแท้แต่ที่เราคิดว่ามันทำให้เราเองเนี่ยไปไหนไม่ได้เนี่ยก็พยายามลดลงหน่อยนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหาเพราะไพ่ใบนี้นะถ้าปรับทัศนคติอะไรยังไงไม่ได้เนี่ยนะเหนื่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีสิงห์ เราจะเรียกว่าภพกัมมะอันนี้ถือว่าดีเลย นะครับนะถือว่าดีเขาเรียกเป็นโอกาสดีกว่านะครับนะก็ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสาม ดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในภพของสุภะนะครับนะ ก็แสดงว่าเราเองเนี่ยมีเกณฑ์นะครับที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงาน นะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะครับกับสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะถ้าไม่มีอะไรมาขัดแข้งขัดขานะถ้าไม่มีอะไรที่มาคอยยับยั้งความเจริญของเรานะเราก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเราในราศีกรกฎเนี่ยมีดาวที่ดีตั้งรับเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่เจอดาวศัตรูนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมทหรือได้รับการช่วยเหลือนะครับนะจากใครก็สุดแท้แต่เพราะว่าคำว่ากรรมะไปสุภาพเนี่ยมันแปลว่าความเจริญก้าวหน้าเนี่ย มันมีถึงตัวเรานะแต่ถ้าเกิดสัมพันธ์การกินมันจะตรงกันข้าม นะครับถูกคนทำนู่นทำนี่ใส่เราหาความยุติธรรมให้เราก็ไม่ได้นะครับผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดอะไรออกประมาณเนี้ยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะได้ไพ่นะครับพระภูมินะครับเอาละในมุมดีก็คือว่านะครับสิ่งที่คือคุณทำในอดีต นะครับจะส่งผลหรือตีกลับให้คุณได้ดีให้คุณเจริญก้าวหน้าอย่างที่เรารู้กัน พระแม่ธรณีเนี่ยนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งแผ่นดินนะครับคุณปลูกข้าวคุณได้ข้าวคุณปลูกทุเรียนคุณได้ทุเรียนคุณปลูกมะม่วงคุณได้มะม่วงคุณทำสิ่งหรือทำเหตุปัจจัยในอดีตที่เคยทำมาดีแล้วนะจะส่งผลให้คุณเจริญก้าวหน้านะครับในทางกลับกันถ้าบังเอิญปีนี้นะครับดาวพระอาทิตย์คุณเป็นการกินีจรนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับคุณทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ นะครับนะมันก็จะส่งผลในทางกันตรงกันข้ามนะครับอาจจะทำดีทำเด่น นะก็ถูกคนใส่ร้ายป้ายสี ถูกคันตัดแข้งตัดขานะครับทั้งๆที่คุณเนี่ยนะครับทำดีนะอาจจะดีในสายตาเพื่อนฝูงอาจจะดีใน หัวหน้าก็ดีนะแต่บังเอิญคุณไม่ดีกับเจ้าของบริษัท เจ้าของบริษัทเขาไม่ชอบมุมมองความคิดทัศนคติคุณ นะครับคุณอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อปฏิวัตินะครับในลักษณะของทำให้บริษัทหรือองค์กรเนี่ยเจริญก้าวหน้านะทุกคนเพื่อนร่วมงานนะครับรวมทั้งหัวหน้าโอเค happy นะครับแต่เจ้าของบริษัทบอกว่าไม่โอเคครับผมไม่โอเคนะเพราะบังเอิญคุณดันไปเก่งกว่าลูกเขาที่กำลังจะให้สืบทอดตำแหน่งนะครับเป็นหัวหน้าต่อไปบังเอิญคุณเก่งเกินหน้าเกินตานู่นนี่นั่น กลายเป็นกีดกันคุณสุดท้ายคุณ งงกับตัวเองอะไรวะนี่ฉันก็ทำดีนะความรู้ความสามารถฉันก็ดีเนี่ยไพ่ภูมิเป็นไพ่ประมาณนี้นะถ้าเป็นทักษะที่ดีคุณเจริญก้าวหน้าแต่ถ้าเกิดทักษะไม่ดีแสดงว่าคุณไปอยู่ในที่ที่มันผิดที่ผิดทาง นะครับนั่นก็หมายความว่า ไพ่ก็มาเตือนนะก็อยู่ที่คุณจะเลือกนะครับว่าคุณจะเลือกทำตามอุดมการณ์หรือทัศนคติคุณไหม ถ้าคุณทำตามอุดมการณ์คุณก็ต้องออกจากสิ่งนี้นะไปหาที่ที่เข้ากับคุณได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะทรยศความรู้สึกของตัวเองนะคุณก็เลียแข้งเลียขาไปเลยนะเขาให้ทำอะไรคุณก็ทำไปเลยนะแล้วคุณก็ลืมตัวตนคุณไปได้เลยนะครับคุณก็กลายเป็นคนที่นะครับเขาเรียกว่าเอ่อ คือไงอ่ะใครว่าอะไรก็ว่างั้นอ่ะขอให้ตัวเองประสบผลสำเร็จก็ประมาณนี้นะไพ่มามามาเสริมประมาณนี้นะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึง นะ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุน เราจะเรียกว่าภพมรณะนะมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับผิดหวัง นะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันเราจะเรียกว่าราภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จนะครับสิ่งที่ปรารถนาอะไรที่มันง่ายๆอะไรที่มันราบรื่นนะครับนะโอเคนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ถือว่าปังปุริเยเลยนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีสิงห์นะครับนะในช่วงของวันที่ยี่สิบสามนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาเที่ยงคืนสามสิบเอ็ด นะครับนะก็แสดงว่าหูลาภะไปอยู่ในเรือนกรรมะก็แสดงว่าคุณทำอะไรเนี่ยเข้าหูเข้าตาไปหมดนะครับทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ต่อยอดความสำเร็จได้หมดงานการนู่นนี่นั่นโอ้โหดีเยี่ยมนะเพราะอะไรเพราะคำว่าลาภะเนี่ยนะครับมันไปอยู่ในเรือนของกรรมะเรียบร้อยแล้วนะ ส่งผลเนี่ยให้คุณทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จได้โดยง่ายและมันถึงตัวเราด้วยโอ้โหถือว่าดีงามมาก นะถือว่าโอเคเลยดาวเจ้าเรือนลาภะถึงตัวเราในการงานก็งานนู่นนี่นั่นทำอะไรยังไงก็โอ้โหประสบผลสำเร็จนะครับอย่างดีเยี่ยมนะคิดอ่านประการใดอะไรมันราบรื่นมันสะดวกโยทินไปหมดเกี่ยวเรื่องของงานแต่ถ้าบังเอิญดาวพุธคุณเป็นกาลกินีอันนี้ก็ยุ่งละมรณะ นะครับไปอยู่ในเรื่องของการงานมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะทำให้เราเองยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะปัญหาบางอย่างแก้ได้ นะเพราะเราสามารถทำเองได้แต่ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากคนอื่นทำ เกิดจากองค์กรนะครับเกิดจากมุมมองความคิดเกิดจากอะไรก็สุดแท้แต่นะครับเลยทำให้คุณเองไม่ได้รับความยุติธรรม นะเพราะอีกภพเรือนอย่าลืมนะอริกัมมะ อรินะครับคืออังคารเนาะมาอยู่ในเรือนของการงานเพราะคำว่ามรณะนะครับก็มาอยู่นะครับในเรือนของการงานถ้าว่าทั้งอริทั้งมรณะมาอยู่ในเรือนการงานหมดเลยถ้าสัมพันธ์การกินีนะก็เลยส่งผลให้เราเองเนี่ยนะครับหาความยุติธรรมไม่เจอกับเราเลย นะครับปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับถาโถมเข้ามาเยอะแยะมากมายมหาศาลนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกหลายๆคนนะครับนะโอเคนะมุมดีก็ความเจริญก้าวหน้านะครับแต่มุมเสียเนี่ยอย่าลืมว่ามาทั้งดาวเจ้าเรือนอริมาทั้งดาวเจ้าเรือนมรณะเดี๋ยวดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศมาอีก อยู่ในเรือนงานทั้งนั้นเลยนะครับนะก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะ ได้ไพ่ กายตีเขาเรียกไพ่อยู่เป็นนะไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยความ คาถาให้คุณดูในสถานการณ์องค์กรบริษัทอะไรของคุณเนี่ยเขามีทิศทางไปในทางทิศไหน นะคุณต้องอยู่ให้เป็น คุณไปอยู่ในที่ที่มีความยุติธรรมให้นั่นแหละคุณทำได้ตามจิตวิญญาณนู่นนี่นั่นทำอย่างมีความสุขคุณก็อยู่อย่างองค์กรได้อย่างสบายนะแต่ถ้าในขณะเดียวกันคุณไปอยู่ในที่ที่อโคจรนะครับหรือไปอยู่ที่ที่ไม่มีความยุติธรรมให้คุณ นะก็เหมือนเดิมอะเลือกเอานะครับนะว่ารักษา นะครับจิตวิญญาณของตนอุดมการณ์นะครับก็ออกไปนะไปอยู่ที่อื่นนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณยอมทิ้งอุดมการณ์ได้นะคุณคิดแค่ว่าเอาละนะครับทุกคนก็มีบทบาทหน้าที่นะมีหัวโขนนะครับนะเอาละเพื่อปากท้องนะครับคุณก็ อาจจะต้องลดบางสิ่งบางอย่างนะพอสมควร นะครับเพื่อให้อยู่กับองค์กรนะครับหรือบริษัทหรือบางสิ่งบางอย่างให้ได้นะครับแต่มันก็มีเลเวลของมันนะมีระดับของมันนะครับไอ้ที่มันแบบเอียงกระเท่เล่เลยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันถูกบีบบังคับทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะคือมันถึงขั้นที่ว่าต้องยอมทิ้งตัวตนนะครับแต่โดยมนุษย์ทั่วๆไปอ่ะไม่ค่อยมีหรอกไอ้ความอยุติธรรมที่มันแบบสุดสุดกูเลยเนี่ยมันน้อยนะมันน้อยนะครับจิตใต้สำนึกของคนทั่วไปเนี่ยนะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันก็แค่นิดๆหน่อยๆมันยังพอได้ไงแต่สำหรับบางคนที่เจอสถานการณ์ณตอนนี้ที่ต้องตัดสินใจนู่นนี่นั่นอันนี้ก็ เราก็ต้องถามใจตัวเอง นะครับว่าเราจะเลือกทางไหนแต่ไพ่เนี่ยเขามาบอกว่า อยู่ให้เป็นไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลไม่ได้มนต์ก็เอาด้วยคาถานะครับนะเนี่ยไพ่ใบเนี้ยเป็นการบ่งบอกเลยว่าเอาตัวรอดให้ได้นะครับนะก็ตามสถานการณ์ของเรานั่นแหละ นะเอาละต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีธนู เราจะเรียกว่าภพการเงินรายได้กระแสเงินสดนะครับก็ต้องบอกว่านะครับนะดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้ส่งผลให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับสูญเสียบางสิ่งบางอย่างค่อนข้างจะมากมายนะครับนะคำว่านะครับดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในเรือนอรินะครับก็แสดงว่ามันจะมีเงินเนี่ยมันจะมีในเรื่องของภาระนะครับหาเงินหาทองอะไรได้มาก็ต้องมีภาระไปจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นนะครับก็ตามเหตุสมควรตามวิถีชีวิตของแต่ละบุคคลนั่นแหละ นะครับเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวปัญญานะครับแสดงว่าการที่เราเสียเงินเนี่ยมันหมดไปกับความจำเป็นอะไรต่างๆเนาะเราก็ลองบริหารจัดการดูว่านะครับเงินทองนู่นนี่นั่นนะบริษัทเขาเรียกว่าจัดสรรปันส่วนอะไรยังไงได้บ้างนะครับนะบางคนหนักเลยเป็นหนี้เป็นสินนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะก็อันนี้จะมีปัญหานะครับนะก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดในมุมดีนะครับนะก็คือกระดุมพระไปอยู่ในเรือนอริเกินเงินเนี่ยเกิดจากความรู้ความสามารถนะใช้ความสามารถนะครับนำทางนะครับเราไม่ได้เอาเงินไปลงทุนนะใช้ความสามารถนะครับนะก็คืออันเนี้ยถือว่าจะทำให้เราเองเนี่ยมีเงินมีทองเพราะอีภพเรือนมาจากปุตตะ ปุตตะไปอยู่ในเรือนอริแปลว่าลงทุนเนี่ยมันจะขาดทุนมากกว่านะครับนะมีภาวะเสี่ยงอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็จะแพ้ทางในเรื่องของลูกหลานบุตรหลานภาระต่างๆก็มาจากลูกหลานบุตรหลานนะครับนะไอเดียจินตนาการอะไรยังไงก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนั่นก็หมายความว่า การที่เราจะประสบสำเร็จได้หรืออะไรยังไงได้เนี่ยนะครับต้องใช้สติมากๆเลยสำหรับชาวราศีพิจิกนะนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินไม่ว่าเรื่องของการลงทุนเรื่องของการปกครองโอ้ต้องใช้พยายามมากเลยเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริม เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะ เขาเรียกว่า ช่างบ้างช่างเขาเรียกว่าช่างบ้าง <laughs> นะเขาเรียกว่าปล่อยวางบ้างนะครับบางสิ่งบางอย่างก็ให้ปล่อย ปล่อยวางบ้างเนี่ยไพ่เนี่ยเขาเรียกว่าไพ่ไม่แยแสไม่อะไรเลยเนี่ยการที่เราเองไม่แบกภาระจนเกินไปนะครับอะไรที่เป็นภาระก็ลดละเลิกเสีย นะครับอะไรที่มันไม่จำเป็นก็ลดละเลิกเสียนะครับนะบางทีในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงหน้าตาเนี่ยถ้าเรายึดไว้ถือไว้แล้วมันทำให้เราจนลงจนลงจนลงเนี่ยเราก็ถอดทิ้งไปเถอะไอ้หัวโขนตรงนั้นน่ะมันไม่ได้จำเป็นเลยนะเราเองเนี่ยเอาเท่าที่จำเป็นพอนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังยึดมั่นถือมั่นอยู่กับว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นคนไม่สปอร์ตใจไม่ถึงอ่ากินข้าวกินปลากินนู่นนี่นั่นโหเราต้องเลี้ยงเขาหมดเลยนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่เลยนะครับนะให้เรานึกถึงตัวเราเองเป็นหลักแล้วก็นึกถึงครอบครัวคนอื่นเนี่ยถือว่าเป็นส่วนประกอบในการดำเนินชีวิตทั้งนั้นเลยนะจะทำอะไรจะหน้าใหญ่ในโตหรือจะอะไรก็สุดแท้แต่ดูคนในบ้านก่อนดูคนในครอบครัวดูคุณพ่อดูคุณแม่ก่อนนะคนอื่นเอาไว้ที่นอกเลยใครเขาจะหาว่าเราไม่ดีใจแคบจะหาว่าเราเองไม่สปอร์ตนู่นนี่นั่นเอาไว้ก่อน นะครับเอาคนในครอบครัวเราไว้ก่อนนะครับนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะแนะนำให้ไปเอาเปรียบคนอื่นนะในเมื่อเราไม่จ่ายเราก็อย่าไปกินของคนอื่นเขานะครับนะมีอะไรคนละครึ่งครับ half แฟร์ดีที่สุด บอกได้เลยอเมริกันแชร์ดีที่สุดนะครับเพราะผมเนี่ยในสมัยวัยรุ่นเนี่ยผมใช้ชีวิต เป็นสายเปย์สายจ่ายมาเนี่ยจนนั่งนึกเสียใจอยู่ทุกวันเนี่ยตอนที่ดวงดีดวงที่ขับจุดรุ่งเรืองในชีวิตของผมเนี่ยผมใช้เงินเป็นเบี้ยผมใช้เงินแบบไม่รู้จักคิดเลยเนี่ยเนี่ยทุกวันนี้มานั่งเสียใจเนี่ยนะครับว่าโอ้ถ้าตอนนั้นเรารู้จักเก็บเราได้มีโอกาสดูดวงบ้างนะผมเนี่ยไม่ได้ดูเลยดวงเดิงอะไรไม่มีดูแล้วถ้าผมมีโอกาสได้ดูดวงชีวิตผมไม่เป็นงี้เลย นะครับเนี่ยทุกวันนี้พลาดนะแล้วก็กินเที่ยวดื่มเพื่อนฝูงเลี้ยงหมด เห็นปัญหาของคนอื่นสำคัญกว่าคนในครอบครัวเนี่ยเนี่ยมันทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นเขาถึงบอกช่างมันบ้างเนี่ยเนี่ยช่างมันบ้าง นะแค่นั้นเองนะก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยเรื่องการเงินดีการลงทุนดีอะไรดีทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวพระศุกร์ นะครับนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศในราศีตุลนะวินาศก็แปลว่า เสียหายนะครับนะแล้วก็วินาศเนี่ยมันเปรียบเสมือนแบบหมดตัวก็ได้นะ นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไม่ค่อยดีนะครับกักขังจองกรรมหรือถูกบังคับขู่เข็น นะครับอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะเรือนคู่ครอง นะคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับโอเคดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยนะครับก็อยู่ในราศีสิงห์อันนี้ถือว่าดี เขาเรียกว่าปัตตนิ ไปอยู่ในเรือนของกัมมะอ่าอันนี้ทีนะปัตตนิเรือนกัมมะก็คือเอาละมีการร่วมมือร่วมหุ้นจับมืออะไรยังไงนะครับกับคนมากมายมหาศาลอันนี้ถือว่าดีนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ถือว่าเฮง นะแต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหนึ่งนิดนึงนะครับเราร่วมมือกันเรื่องงานก็ถูกหักหลังบ้างอะไรบ้างเพราะอีภพเรือนมาจากเจ้าเรือนวินาศนะวินาศกรรมะนะครับนะก็ไว้ใจคนไม่ค่อยได้เหมือนกันนะก็ต้องคอยสังเกตดูนะครับว่าปัญหาต่างๆมันอาจจะเกิดขึ้นนะวินาศเนี่ยเวลาไปอยู่ในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ นะต้องคิดพิจารณาอย่างดีเยี่ยมนะเพราะว่าอย่าลืมนะ ดาวเจ้าเรือนอริดาวเจ้าเรือนมรณะดาวเจ้าเรือนวินาศประชุมกันอยู่ตรงนี้แหละแต่เอาละในมุมดีก็คือว่าเขาเป็นคู่มิตรกันคู่ธาตุกัน นั่นหมายถึงว่าถ้ายังจับมือกันเหนียวแน่นนะครับถ้ายังสามัคคีกันก็ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ นะแต่ถ้าเกิดว่ามีใครนะครับที่ปล่อยมือหรือมีใครนะครับทำเกี่ยวเรื่องของการทรยศ ก็จะทำให้งานของคุณเนี่ย ตกนะครับงานของคุณมีปัญหางานของคุณเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะก็ต้องบอกว่าไอ้มุมร่วมมือถือว่าดีนะครับเวลาปัตตนิไปอยู่ในเรื่องการงานเนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจอเพื่อน นะครับนะเจอคู่ครองนะครับที่อยู่ในระบบงานสายงานอาจจะเพื่อนแนะนำอาจจะใครแนะนำก็สุดแท้แต่นะครับทำให้เกิดได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะถ้าสัมพันธ์กาลกินีหรือในพื้นดวงเดิมคุณเนี่ยมีดาวไม่ดีตั้งรับนะเขาเรียกวินาศกรรมนะครับก็คือ เสียหายนะครับนะก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนะได้ไพ่เต่านะไพ่เต่าคือไพ่แห่งความมั่นคง นะนั่นหมายถึงว่าปัญหามันจะรอดเนี่ยหรือไม่รอดหรืออะไรก็สุดแท้แต่เนี่ย จับมือกันให้แน่น นะในองค์กร นะครับในบริษัทนะครับหรืออะไรก็สุดแท้แต่ นะครับนะร่วมมือกันร่วมแรงกันของคนในองค์กรบริษัทนะครับนะไม่มีการปล่อยมือกันนะครับจะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จแต่ถ้าเกิดมีใคร นะครับทำให้มีปัญหาก็เหมือนเนี่ยเต่าเห็นไหมมีสี่ขานะถ้าหายไปสักขานึงมันก็พิการนะมันก็แสดงศักยภาพได้ไม่เต็มที่นะครับนั่นก็หมายความว่า เรื่องของคู่ครองคู่สัญญาเรื่องของงานเรื่องของอะไรเนี่ยถ้าจะทำให้มันผ่านพ้นอะไรต่างๆไปได้เนี่ยมันเกิดจากความสามัคคีนะก็พยายามปองดองหรือพยายามคุยกันนู่นนี่นั่นนะแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหคนที่อยู่กับเรานี่มันโลภเหลือเกิน นะมันใช้เงินเป็นที่ตั้ง นะใช้อำนาจเป็นที่ตั้งนะครับหรือมีอะไรยังไงก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นยังไงก็ช่างนะฉันเอาตัวเองไว้ก่อนนี่นี่นั่นก็นั่นแหละเอามาเถอะนะครับก็อย่าไปอยู่ใกล้ๆคนประเภทนั้นเลยนะมันก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะอะไรประมาณนี้ไพ่มาบอกถึงความ นะครับมั่นคงปึกแผ่นนะครับนะเอาละต่อไปนะฮะเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูนะครับดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะ นะครับสหชะก็แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับนะ สหชะยังหมายถึงความสนิทสนมด้วยนะทีนี้สหชะมันไปอยู่ในเรือนของพันธุเราช่วงนี้เราคบใครมันก็จะมีความจริงใจนะเราจะมีความจริงใจให้กับคนนู้นคนนี้คนนั้นอ่าอันนี้ถือว่าดีนะเขาเรียกว่าคบใครก็เป็นกัลยาณมิตรหมดอันนี้แต่ถ้าเป็นกาลกินีบอกยุ่งเลย นะชาวราศีพิจิกนะครับเป็นกาลกินีนี่ยุ่งเลยเราจริงใจให้เขา นะเราเนี่ยเต็มที่ให้เขาแต่ดูดิกาลกินีเล็งทั้งดาวเจ้าเรือนอริ มรณะวินาศเรา แล้วมันอยู่ในเรื่องงานอ่ะจริงใจเขาเขาไม่จริงใจกับเราหรอกพร้อมหักหลังเราตลอดแหละ นะอันนี้ต้องระมัดระวังถ้าเกิดว่าชาวราศีพิจิกนะครับมีพระเสาร์ปีนี้เป็นกาลกินีก็ถือว่าเล็งไปหมดเลยเนี่ย มีปัญหาเลยแต่คำว่าเล็งเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเรามันเกิดจากคนอื่นทำ ทำกับเรา นั่นหมายความว่าเราไปคาดหวังว่าให้เขาจะช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่นน่ะมันไม่ได้ เพราะเขาพร้อมที่จะทำให้เราลำบาก ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นผิดหวังเนี่ยนะถ้าก็ถ้าดาวพระเสาร์เป็นกาลกินีไอ้ยุ่งนะครับเพราะว่าเสาร์เนี่ยนะครับนอกจากเป็นเจ้าเรือนสหชะแล้วเนี่ย ความหมายดาวแปลว่าโทษทุกข์นะครับก็จะทำให้เรามีปัญหาได้เพราะฉะนั้นแล้ว คบใครอะไรยังไงดูให้ดีนะครับอย่าไปไว้ใจมากนะครับก็ทำอะไรก็ตามกฎตามระเบียบดีกว่านะครับนะใช้ความรู้สึกอย่างเดียวเนี่ยอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับนี่ไง ก็บอกว่าในมุมดีก็ ในมุมดีนะ นะก็คือในเรื่องของความสนิทสนม ตรงมาตรงไปเขาตรงมาเราตรงไปจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุข นะครับนะทำอะไรก็สามารถประสบผลสำเร็จได้นะครับดูเลยเรานั่งบนปลานะครับแล้วก็มีปลากระโดดห้อมล้อมเราอ่ะนั่นก็หมายถึงว่าเราเองเนี่ยมีเพื่อนมีฝูงนะครับเป็นลักษณะของการที่ให้ซึ่งกันและกันเราให้เขาเขาให้เราอันนี้คบได้เราให้เขาเขาไม่ให้เราอันนี้ก็อย่าไปคบนะไพ่นี้คือบรรยากาศที่ดี บรรยากาศที่ดีมีแต่สิ่งดีๆงามให้เรานะครับอันนี้ถือว่าโอเคแต่ถ้าเป็นการกรณีเขาบอกว่า มันต้องระมัดระวังนะเราดีกับเขาเราเปิดหมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรยังไงกับเรานะครับเขาอาจจะหักหลังหรืออาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะครับจะคบใครหรืออะไรยังไงดูให้ดีเช็คให้ดีจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับนะอ่ะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึง นะครับพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ นะพันธุก็แปลว่านะครับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับนะคนในครอบครัวหรือองค์กรบริษัทความอบอุ่นในที่ทำงานนะครับความอบอุ่นที่บ้านก็ได้แต่อยู่ในเรือนอริก็ต้องระมัดระวังปัญหามันเยอะ นะพันธุอริเนี่ยปัญหาเยอะมีแต่ปัญหาอะไรยังไงก็ไม่รู้เข้ามาถ้าบริหารไม่ดีเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องการลงทุนเรื่องการปกครองโอ้โหหลายอย่างนะก็ต้อง เอาให้รอดนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่พระศิวะนิ่งนะนิ่งนิ่งนิ่งอย่างเดียวเลย นะครับเนี่ยไพ่เนี่ย ไพ่เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง เราจะต้องเข้าใจสถานการณ์นะครับนะแล้วก็แก้สถานการณ์นะแก้ตามหลักวิชาอย่างเดียวยังไม่ได้เลย นะครับมันจะต้องแก้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอะไรที่มันอยู่ภายในด้วยเพราะไพ่ศิวะเนี่ย นะครับนะท่านนั่งสมาธิเนี่ยนั่นก็หมายถึงว่าท่านต้องใช้สตินะครับบางสิ่งบางอย่างกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หลักทรัพย์นะครับองค์กรบริษัทเงินการปกครองบุตรหลานลูกหลานอะไรหลายๆอย่างนะสติเท่านั้นที่จะช่วยได้อะไรที่เราไม่เก่งอะไรที่เราไม่ถนัด นะครับนะเราก็อย่าไปรับปากทำนะหรืออาจจะต้องขอผู้ช่วยนิดนึงนะแต่อะไรที่เราถนัดเราก็อย่าไป อวดใครหรืออะไรยังไงใครนะครับก็ทำของเราไปนิ่งๆอย่างเงี้ยดีที่สุดนะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่จะทำประกันก็ติดต่อกับอาจารย์เปิ้ลได้เลยนะมีโปรดูดวงฟรีให้นะครับสำหรับท่านที่ทำประกันชั้นหนึ่งนะครับเอาละผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ